เพื่อนๆช่วย support พวกเราได้ง่ายๆ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณครับเฮ้ยห้ามใจไว้เฮ้ยไม่กดหรอก
เอาละไปจากที่นี่กัน ย่า Take off
สุดยอดเลยครับ คุณโทนี่
หนีกันเลยพวกเรา
หนีกันเถอะพวกเรา อุ๊บ เฮ้ย
มาแล้วเหรอเจ้าพวก XBI
หยุดนะ โทนี่ผักกาดอย่าคิดหนีกลับเข้าไปอยู่ในคุกซะ
ใครจะยอมกลับไปให้โง่วะ
ถ้านายยังคิดหนีเราจำเป็นต้องใช้กำลังขั้นเด็ดขาด
ก็เข้ามาเลยเด้อย่าพูดเยอะเหม็นกลิ่นสนิมว่ะอย่า
ยิงถล่มมาเลย
เรียงหน้ากันเข้ามาเลย
อย่าขัดขืนโทนี่
เอาละเจอช่องโหว่แล้วหนึ่งตัวเฮ้ย จงหายไปซะ
ตามมันไป สกัดมันไว้อย่าให้หนีไปได้
เฮ้ย อะไรแวบๆวะ บ้านเรามีไอรอนแมนด้วยเหรอ เจ้าไข่ เจ้าก้อน เฮ้ย ตาฝาดเปล่า อาจจะเป็นแมงสาบบินก็ได้ เห็นไม่ชัดว่ะ บ้านเราดูมั่วๆไงไม่รู้นะครับ มีตัวแปลกๆเต็มไปหมดเลย
นะเจ้าโทนี่
ได้จังหวะตัว เยอะ
โดนแล้ว สกัดมันไว้ อย่าให้หนีไปได้
ตื้อไม่เลิกเลยนะเจ้าพวกคุณกระป๋องเลย
สกัดมันไว้
งั้นเจอนี่หน่อย Final Flash
ทำไมแกเจ้าโทนี่
ทีนี้ก็เหลือแกตัวเดียวแล้วสินะน่าเสียดายจริงๆที่ต้องกำจัดพวกแกทั้งหมดตายซะ
ขอบคุณครับสารวัตร
อุ้ยใครยิง RPG บอกว่า
ฉันเอง
เฮ้ย นี่แกเองเหรอเจ้าสารวัตร
อย่าคิดหนีเลยนะ โทนี่ กลับเข้าไปอยู่ในคุกซะ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนกับนาย
หมดความอดทนอย่างนั้นเหรอคิดว่าฉันกลัวแกหรือไง ฉันวางแผนสร้างชุดไอรอนแมนนี้มาหลายเดือนก็เพื่อจัดการกับแกนี่แหละ เพราะงั้นแกเตรียมตัวเป็นน้ำมะนาวปั่นได้เลยเจ้าสารวัตร ได้ข่าวว่าแกแน่นะใช่ไหม มาเจอกันหน่อยดิ เฮ้ย
ฮึบจ้ะ จ้ะ จ้ะ ฮึบจ้ะ จ้ะ จ้ะ
ฝีมือดีสมคำเล่าลือนี่แต่แกไม่ใช่คู่มือของชุดเกราะนี่หรอกนะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จงหายไปซะ <laughs> ก็บอกแล้วว่าชุดเกราะของข้ามันไร้เทียมทาน
เย้วู้เจ้าสารวัตรมะนาวโดนแล้วเว้ย
ต้องขอโทษด้วยนะเจ้าสารวัตรที่ทำให้นายกลายเป็นมะนาวย่างไปแล้วอโหสิกรรมให้ฉันเถอะ
แค่อุ่นๆเอง
เฮ้ย หูแว่วหรือเปล่าวะเราไหนดูดิ ตายปุ๊บเป็นผีปั๊บเลยหรือไงวะเจ้าสารวัตร
ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้นะไอ้แก
มาต่อยกสองกัน
แกยังไม่ตายงั้นเหรอ เป็นไปได้ไงวะเนี่ย ฉันโจมตีไปขนาดนั้นน่ะ
พอโลไวเบเนียมนี่ไงล่ะทำให้ฉันป้องกันการโจมตีของนายได้ทุกรูปแบบ
หน่อยพอโล่นั่นงั้นเหรอ ไหนลองอีกทีดิย่า
มะนาวคิก
โอ๊ย อา
ศอกมะนาวเอาไปอีกดอก
เฮือ เฮือ
ฮึบจ้ะ
ในเมื่อพลังใช้ไม่ได้ผลต้องสาวหมัดรัวๆแทนแล้ว
เฮ้ย จ้ะ เฮ้ย จ้ะ ฮึบ
หมัดปืนโกจ้ะ
ฮึบจ้ะ
จ้ะทนได้ทนไปด้วยยังไงแกเป็นแค่มะนาวจะสู้เกราะเหล็กได้ไงวะย่าจึ๊กจะต่อยให้น้ำมะนาวแตกเลยย่า
เฮ้ย จ้ะ เฮ้ย จ้ะ ฮึบ นั่นมันอะไรอ่ะ
จ้ะ จะต่อยให้น้ำกระจายเลยย่าจ้ะ
เอาละพลังงานมาจากตรงนั้นสินะ
ย่า จ้ะ
เฮ้ย
อ่ะเฮ้ย มันใช้โล่นั่นโจมตีอาร์คเลเตอร์เรา
จบสักที
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยคุณโทนี่โดนบ้างแล้วว่ะรีบไปช่วยกันเถอะพวกเราฮะเฮ้ย
หยุดนะ พวกนายโดนจับอีกแล้ว อย่าขัดขืน กลับเข้าคุกไปซะดีๆ
โอ้โดนจับอีกแล้วว่าเซ็งเลย
อย่าเล่นกับระบบ
อีเจ็ดโอ้ยหน่อยช่างสังเกตจังนะเจ้าสารวัตร
กลับเข้าคุกไปซะโทนี่ฉันขอให้นายประดิษฐ์อาวุธให้ XBI แต่นายดันทำขายให้พวกก่อการร้ายด้วยนายจงยอมรับโทษของนายซะอย่าคิดหนีอีก
โถ่เอ้ยสารวัตรโทษของผมเหลืออีกตั้ง2 เดือนเลยนะ
เอาล่ะเรียบร้อย คราวนี้อย่าคิดหนีกันอีกล่ะ นายเองก็ทำให้ฉันผิดหวังนะเจ้ามีด ไหนบอกจะกลับตัวเป็นคนดียังไงยะ
ขอโทษนะครับหมวดชมพู่ผมไม่ได้ตั้งใจหนีนะครับก็เพื่อนมันชวนน่ะ
เชอะไม่ต้องมาพูดเลย
โทษเพื่อนตลอดเลยนะไอ้นี่
ปิดไปอีกคดี
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบส่งใจไปนิดนิดแต่เธอดูเชิงเฉยเมย
ยุ่งอยู่หรือเปล่าสารวัตร
อ่ะนี่นาย นิกเบเกอรี่ นายมีธุระอะไรงั้นเหรอ
คือฉันอยากขอตัวนักโทษที่ชื่อโทนี่ผักกาดมาช่วยงานฉันน่ะพอดีฉันสืบรู้มาว่าจะมีภัยครั้งใหญ่มาที่หมู่บ้านของเราอะนะ
งั้นเหรอคราวนี้ระดับไหนอะ
ระดับสีแดงอมชมพูใส่ฟองนมนิดหน่อยนะ
ฮะนั่นมันระดับสูงสุดเลยนี่ได้เลยถ้าเจ้าโทนี่นั้นมันสามารถช่วยนายได้เดี๋ยวฉันทำเรื่องส่งตัวมันไปให้
ขอบใจนะเพื่อนไว้เจอกันนะสารวัตร
ไว้เจอกันเพื่อนนิก เฮ้ยนี่คุณโทนี่ผมมีฝาขวดน้ำอัดลมมาอีกแล้วนะทำจากทองเหลืองไม่เป็นสนิมสนใจรับเพิ่มเปล่าผมคิดฝาละ100 เดียวราคากันเองเหมือนเดิม
อ๋อได้สิเจ้านาวเอาเดี๋ยวฉันโอนเงินให้เลขบัญชีเดิมใช่ไหมเล่า
เฮ้ยนั่นไอ้นาวนี่วะ
น้อยไอ้นาวตัวแสบแกนี่เองที่เอาวัสดุมาขายให้คุณโทนี่อ่ะฝาขวดน้ำอัดลมแค่เนี้ยแกขายตั้ง100 นึงเชียวเหรอวะโกงราคากันชัดๆ
เฮ้ยฉันแค่หาตังค์กินหนมเองนะเว้ยเจ้าจกแกจะบ่นอะไรวะนี่โธ่เครียดมากเดี๋ยวแก่เร็วนะเว้ย ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไม่กดข้ามโฆษณาด้วยก็ดีครับนี่สับตะไคร้ครับ